กลับมาอีกครั้งกับ 1 Minute with NOSTRA ค่ะ จาก EP ที่แล้วนะคะที่พี่พานัทพูดถึงข้อมูล footfall Dataset วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง layer แรกกันค่ะ นั่นก็คือ Demographic ขอให้พี่พานัทมาพูดให้หน่อยแล้วกันนะคะ พี่พานัทมา
Layer แรกนะครับ Demographic นั้นจะมีข้อมูลประกอบด้วย 2 Attribute หลักๆนะครับ ข้อมูลแรกเลยคือเพศในแต่ละ grid เนี่ยเราจะสามารถบ่งบอกได้เลยครับว่ามีจำนวนเพศชายและเพศหญิงในแต่ละพื้นที่อยู่จำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ ข้อมูล Attribute ที่ 2 คือข้อมูลประชากรรายช่วงอายุครับ เราสามารถรู้ได้เลยว่าพื้นที่นี้มีคนที่มีช่วงอายุประมาณ 20-29 ปีอยู่ประมาณกี่คน 30-39 ปีอยู่กี่คน ซึ่งองค์กรหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับที่เห็นประโยชน์ของการที่รู้ว่าพื้นที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีประชากรชายหรือหญิงอยู่จำนวนเท่าไหร่บ้าง และในแต่ละเพศเนี่ยมีช่วงอายุเท่าไหร่บ้างเนี่ยผมมองว่าคนที่ทำสายงานเกี่ยวกับ marketing นะครับหรือว่าต้องการจะวางกลยุทธ์ทางด้านการตลาดเนี่ยข้อมูลเนี้ยสามารถทำให้เราวางแผนทางด้านการตลาดได้อย่างตรงแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ เอาเมย์กลับมา
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากทาง NOSTRA สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย